คิดไม่ร้ายไม่ดีกับบ้าน
เออ
โอ้น่ารักน่ารักไม่เคยคิดครับ
แล้วแล้วแกจะมาขวางฉันทำไมอะฮะ
ก็ขวางไม่ให้คุณโอกครับ
ถือว่าแกถูกบังคับให้ขวางอะ
ใช่แน่เลยค่ะพี่โอ่ง
เดี๋ยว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 เข้าใจผิดนะครับไม่ใช่นะก็ผมต้องบังคับตัวเองไม่มีใครบังคับผมครับไม่ให้โอกกับผมไม่มีใครขยันมาบังคับเป็นไม่ให้คุณโอกผมเองบังคับครับ
ใช้ท่านเลยใช้ท่านเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เร็วเลยยอดเร็ว ยอด รีบโทรศัพท์ไปหาที่บ้านของชัดนะจะบอกให้หมอเขาเตรียมตัวไว้หมอชุกนะก็ได้เดี๋ยวเราส่งรถไปรับนะครับ แล้วไอ้ที่เกิดเหตุ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยใช่ไหม
ครับผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ทำอะไรนะ ยอด ยอดใช้ไฟยอด
พี่ในจันปล่อยให้พี่โอ่งเขาออกไปเถอะนะถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมานี่เราจะได้ช่วยกันได้อะ
ผมต้องขออภัยนะครับเสียงหวานยังไงแล้วก็ทำอะไรหน้าไม่น่ารักหรือน่ารัก
โอ้ย
ไม่ได้ครับ
นี่วอนจริงๆเว้ย
อะไรก็สองทางกระบอกสามทางกระบอกผมวอเรื่องอะไรก็โอไม่ได้ก็โอไม่ได้สิ ใครมาครับ
คุณย่าเรียกหานะแอะ
คุณย่าท่านตกใจเกือบเป็นลมเลยนะ และยิ่งรู้ว่าแอร์เป็นคนยิงอ่ะคุณย่าท่านอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะให้รีบไปพบด่วน
ถ้างั้นแอร์ไปหาคุณย่าก่อนนะคะ ตำรวจมาค่ะ
เฮ้ยตำรวจ
น้องแอะจ๊ะ ให้การดีๆนะพี่ขี้เกียจหิ้วน้ำหิ้วข้าวไปเยี่ยมที่ตาราง
อ้าวพี่จักรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณโองคุณแอะ เอ่ออยู่ที่นี่เหรอครับเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ เออแล้วพี่จักรสบายดีไหมครับ
อ๋อสบายดีครับเอ๊ะแล้วว่าแต่ว่านี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ๋อพอดีผมเอาปืนมาขัดครับแล้วเกิดลั่นขึ้นมาฮะก็ไม่คิดว่าจะ แตกตื่นกันขนาดนี้ก็ รบกวนถึงพี่จักรมาถึงที่นี่ครับ เออเออเฮ้ยแล้วพี่จักรทราบได้ยังไงครับ
พอดีมีคนโทรศัพท์ไปที่สถานีตำรวจพี่ก็เลยรีบมาที่นี่เลยครับ
คุณโอ่งคะ คุณโอ่งอย่าให้การเท็จสิคะ น้องแอะค่ะ น้องแอะเป็นคนยิงแล้วก็ถูกเป้าด้วยนะคะ ดิฉันได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดเลยค่ะถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อถามใครๆดูสิคะ
เฮ้ย ผมบอกผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้จริงๆครับ
นายเป็นยามที่นี่ใช่ไหม
ก็ผมเป็นยามแต่นี่ครับ
แล้วนายได้ยินเสียงอย่างที่คนผู้หญิงเขาบอกหรือเปล่า
เสียงอะไรก็ผมก็ไม่ได้ยินคนอะไรก็ไม่ได้เห็นนะครับไม่มีสิครับ ไม่มีครับ
แกมัวแต่นอนอยู่เลยสิ ไอ้แขกยามบ้า
แขกยามบ้าแหมคุณนายรู้สึกไหมว่าผมเสียใจเล็กๆไม่ใช่ครับเวลานี้นะครับก่อนที่จะไปยามนี่ผมก็กินกาแฟมาสี่ถ้วยนะครับแต่ก็พอกินสี่ถ้วยตาก็ค้างตาก็ค้างผมก็เดินไปรอบๆบ้านบริเวณบ้านก็ไม่เห็นมีใครครับบ้านไม่ได้เห็นเสียงอะไรไม่เห็นคนแล้วคุณเจ้านายจะมาบอกผมบ้าได้ยังไงครับ ไม่ทำตาโต
เอออย่าเสียเวลาเลยค่ะคุณตำรวจดิฉันว่าไปสำรวจดูดีกว่านะคะดิฉันได้ยินเสียงร้องจริงๆค่ะ ดีไม่ดีตอนนี้อาจจะนอนพะงาบพะงาบก็ได้นะคะ ดิฉันได้ยินทั้งเสียงปืนและก็เสียงคนร้องอย่างเจ็บปวด ดีไม่ดีอาจจะตายแล้วก็ได้
ผมว่าเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอตรวจค้นบริเวณรอบบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพี่จักรไปกับผมแล้วกัน แล้วแอะ ไปกับพี่ คนอื่นไม่ต้องนะ เชิญครับ
คุณแม่คะ จีนี่มันไส้ตาโอ่งนี่จริงๆเลยอะดูมันสิคะมันคิดจะทำอะไรเนี่ยนะคะมันไม่เคยมองหัวคุณแม่เลยอะค่ะ
ก็ช่างเขาเถอะที่พ่อเขาเขายังไม่เรียกมารับหน้าตำรวจเลย
แล้วนี่คุณลุงอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาในบ้านน่ะคุณลุงหายไปไหน หรือว่าไม่อยู่ โจ้เห็นคุณลุงไหม
ไม่เห็นน่ะ เนี่ยจ้อแบบคุณลุงดีกว่าไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเกี่ยวไม่ใช่เรื่องของเราด้วย เป็นจ้อไปนอนแล้วนะ
อดทนหน่อยนะลูกอดทนหน่อยนะลูกนะทนหน่อยนะลูกนะ ทนหน่อยลูก โจ เดี๋ยวนวลไปไปดูหมอไปไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไปคอยดูหมอข้างนอกไปหมอมาแล้วรีบตามเข้ามาเลยนะไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ครับผม ทนหน่อยนะลูกนะ
ฮัลโหล พูดอยู่ครับ อะไรนะครับ ใครเป็นไรครับ ครับ ได้ครับ ผมทราบดีครับ ครับสวัสดีครับ
ทางนี้เลยครับ
แอบกลัว แอบกลัวเหลือเกินว่าจะพบคุณพ่อกำลังเจ็บปวดเพราะกระสุนปืนของแอบ ขออย่าเป็นคุณพ่อเลย แอบไม่อยากเป็นลูกอกตัญญู
ถ้าแอ้ยิงถูกคนก็จะต้องมีรอยเลือด แต่ถ้าไม่ถูกใคร ก็จะต้องมีรอยกระสุนไปถูกอะไรเข้าสักอย่าง ถ้าเป็นคุณพ่อจะว่าไง
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ ทางคุณไม่น่าโทรไปแจ้งตำรวจเลย
งั้นผมต้องขอโทษพี่จักรด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่น่าให้พี่จักรเสียเวลาเลยนะครับ
ทางผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ทางคุณจะเสียเวลาแย่สิ
ผู้กองครับ นั่นใครอ่ะ
อ๋อ คนที่ชื่อนายยอดครับเป็นคนทำสวนฮะไม่มีอะไรครับ
นายยอดนายยอด นายเห็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
แล้วนายได้ยินเสียงปืนไหม
เอ๊ ผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันล่ะครับ
อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่
ครับ
อืม ทางผมมันจะได้สบายใจด้วย
อ้าวนี่ตาชุด แกจะไปไหนนะฮะ เมื่อกี้นี่พ่อได้ยินโทรศัพท์ว่าใครเป็นอะไรแล้วเขาโทรมาตามแกเหรอ
ครับพ่อ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นอะไรแล้วก็แกจะไปที่ไหนแล้วเนี่ย
ผมบอกไม่ได้ครับ
อ้ายทำไมบอกพ่อไม่ได้ล่ะฮะ ก็คนไข้ใช่ไหม
ครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้แกมีคนไข้ลึกลับของแกเองอย่างที่คุณพานพาแกไปรักษาแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย
สวัสดีครับ